ครับผมสวัสดีครับมาพบกับช่องพังอำไพ Channel ครับผมเนาะ วันนี้ฝนตกครับผมเมื่อคืนฝนตกครับผมเมื่อวานก็ฝนตกฝนตก2-3 วันติดต่อกันแล้วครับผมตอนนี้ ก็มีให้แม่อำไพเก็บไปกินเองครับถอย เก็บหอบ ถอย ยึบ <laughs> หอบ ไป นี่ครับเอาไปกินเองเลยครับผม ไปเลยไป ไปแล้วครับ นี่มา นี่ครับรู้จุดครับผม <laughs> รู้หน้าที่ตัวเองครับผม ครับวันนี้ก็ อากาศเป็นครึ้มๆครับผม วันนี้มาดูครับอากาศเป็นครึ้มๆครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับไม่รู้ว่าวันนี้จะตกอีกหรือเปล่าครับเพราะว่าเมื่อคืนก็ตกครับเมื่อเช้า ไปเกี่ยวหญ้าก็ ฝนลินๆครับผมโปรยๆมาครับ นี่ก็มาดู บรรยากาศครับผม ตอนเช้าๆครับผมเนาะนานๆทีได้ ลงครับผมก็อยู่ที่เดิมครับผมไม่ได้ไปไหนครับแม่อำไพ ก็ล่ามไว้อยู่ที่เดิมครับผมก็มีมัน เล่นโคลนมาจากบ้านครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาเล่นอยู่นี่อีกครับผมเนาะก็มีโคลนเล่นอีกครับผมอยู่นี่นี่ครับรอยแม่อำไพเล่นครับผม ฝนตกมาก็มีน้ำ ครับมีน้ำ ให้แม่อำไพได้เล่นนะครับผม ก็ไม่ร้อนครับผมแดดมาก็ไม่ร้อนเนาะถ้าฝนตกจะมีน้ำครับถ้าฝนไม่ตกมา 2-3 วันก็แห้งครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นตรงที่แม่อำไพล่ามครับผม นี่ก็มีอีกเชือกหนึ่งอยู่นู่นครับผม ก็มีหลายเชือกเนาะมีอยู่ด้วยกันครับผม อันนี้ก็ กินครับผม หญ้างามๆสวยๆครับผมหญ้าเกี่ยวมา ฝนตกมาก็ หญ้ากำลังสวยกำลังงามครับผม อยู่นี่มีหญ้าให้กินเนาะถ้าไปบ้านก็โอ้ย ครับ หาหญ้ายากครับผม อยู่นี่อุดมสมบูรณ์ครับผมเนาะฝนตกมา ขนาดหน้าแล้งก็ยังมีฝนครับผมโปรยๆมาครับ ทีนี้ก็มีอีกเชือกหนึ่งนู่นครับผม ยืนโยกหัวนะครับ ไม่ว่าทุกท่านจะมองเห็นหรือเปล่าครับผม เป็นแม่ไพลินครับ เป็นแม่ของน้องโอปอครับผมเขา แยกครับผมน้องโอปอเข้าอนุบาลครับผม เขาก็แยกไว้ คนละที่ก่อนครับผม ให้เขาหย่านมครับ นี่ครับ นี่เล่นมาแต่บ้านครับผมเล่นโคลนมาแต่บ้านก็พ่อควานก็เอาอาบน้ำให้เนาะอาบน้ำแล้วก็มานี่ครับผม แล้วแม่อำไพกินเสร็จเขาก็ไปถูต้นไม้ครับ ช่วงกลางวันก็เล่นโคลนอีกครับผมเนาะ ปกติทุกวันครับผมเล่นเกือบทุกวันครับ ถ้าฝนตกมาอย่างนี้ทุกวันครับผม นี่ครับผมเล่นโคลนมาแต่บ้านครับผม <laughs> อันนี้ก็มีฝนปล่อยๆมาครับผมแต่ไม่รู้ว่า จะตกตอนไหนเนาะเพราะว่า เมื่อคืนก็ตก นี่ก็มีแดดมาเล็กน้อยแต่ไม่รู้ว่าน่าจะช่วงบ่ายอาจจะตกอีกแล้วมั้งครับผมวันนี้ วันเสาร์ครับผมเนาะ วันนี้อาจจะเลอะๆหน่อยครับผม <laughs> เล่นจากบ้านมาครับผม ก็อาจจะเลอะๆหน่อยครับผม ก็กินไปเรื่อยๆครับผม ดูท่าทางการกินครับผมขาไขว้หลังครับผมเนาะ กินแบบชิวๆครับผม กินหญ้าแบบชิวๆครับผม ขาไขว้หลังครับสบายครับกินแบบชิวๆครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ครับผมเนาะฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องพัง Ampai channel ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ